อี พี สาม บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมะยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตะวะเนอนากัปปินทิกัสสะอาลาเมตัตละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโว ติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมนตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมนตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทก รัตตคาถา อติตังนันวะคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตัมปหินันตัมอ ปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธัมมนุรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามะละนางสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเนมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกขเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้นเพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่ สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยมริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ ชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จากนอนทับ ปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอีวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสมโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสะเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมะลิสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิวะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทเยเทวาอัสมิงฐานเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพยาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพอัจยาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพปิสาสพเพยคะสพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพนักขตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเลคะเลพุธิคะเลสหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาสุทิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสลามิกาธนปฏิอุปาสกาคาลาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกะลนตุสังขยังทัตุจิลังสตังธโมธรรมทลาจะปุคลาสังโฆหุนตุสมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอมเหลักขตุสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยมะธรรมเมอริยปเวทิเตปัสสนาหุนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกะเล ชันโตกะเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทางเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตละชังนิจจังละขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพพายปิปานิโน เอตาวตาจะอามเหหิสัมภตังปุญญสัมปทางสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขชันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถา หุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุถีโสนตุนิรันตลังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุถีหุนตุนิรันตลังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุถีหุนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานัน จะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้า อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดา ทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ